ปลาน่ะเขาทอดจนเบิดบ่ เบิดซะนะแม่
ตำบักหุ่งให้เขากินติแม่
สี่ทุ่ม
แม่ หุงเขาก็ซับไว้ก็ตำอยู่แล้ว
แม่ไปแม่ไปตำ
ตามบ่
โดย บ่สิให้แม่ตำ
แต่แม่สิ
ตำบักหุ่ง ลูกสิกินตำบักหุ่ง แซ่บเด้อ
จ่อยมันมากเลย
เอฟ ซี ถามว่า สบายดีเจ๊
นั่งเราบ่เรียบร้อย
จะแม่นซาดเด้
สบายดีพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาภายในประเทศและต่างประเทศ
อืม สบายดีแม่บักอ้วน
มันมาจากให้เขา สบายดีปะลุงหิวข้าว
อืม
ก็เลยหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อย่ามาคือหลาย เห็นผู้บ่าวน้อยมาว่าแหน่ หึ
แม่นต้องหิวข้าว
อืม
ตะกี้ก็บ่ได้หิวแฮง
อั่น
ธรรมดา บ่ได้เกี่ยว
สิท่ากินตำบักหุ่งพู้นดอก
เอา เสียเงินไปเล่นไพ่เหรอ
ทอดปลาผัดเบิดเนาะ โอ้ ป๊าด โตแทงไฮโลบ่นั่นน่ะ พี่น้องป้องปายแทงไฮโล ก๊อตในตะเวนยังอยู่นะ เอามาจักถุง อิหยังก็เบิดเนาะสู หมากถั่วนี่นะ บ่ยอมเอาไปกิน
แดงบ่มีบ่
หม้ออิหยังเขาซะนี่ โอ๊ย ต้มไข่สิเฮ็ดหยังเกาะ
จะได้
หือ
แม่ก็สิต้มไข่ อันนี้บ่เอาพริกใส่
สิถามเขาก่อนแหม ต้มไข่เขาสิเฮ็ดหยังวะ
ทาน ยาข้าวต้มมกมกอันนี้จ้าบ่จ้า ไปกิน
ก็สิมาเมี้ยนต้มไข่บ่ อ่ะตำตำตำแม่ผู้บ่าวน้อยท่ากิน
หากินเด้อ
<coughs> เห็นแต่น้ำมัน
อย่าใส่ลายเด้อกุ้งไม่ใช่นะ สากคือบ่เห็นกุ้งเฮาดู
แล้วกันแม่ ผู้ใดเอาสากไปอม
โอ้ย
อีแม่
อันนี้บ่
แล้วกันบาดนี้
อันนี้สิแม่นอยู่บ่บ่แม่นเอา
ปลายมันบ่ได้ปุแหม คือสิบ่แม่นสาก
เอาไป
อ้าวก๊อต บ่าวก๊อต สากอยู่ไสนี่ สากกะเบือ โอ้ บาดนี้เป็นเวรบักก๊อตอีก
อืม อาสากบ่มี แม่อีเอ็นบูมตำหุ่งนี่เด้
เฮ้ย เอ็งถามแหน่ ตัวผู้เป็นแม่ครัวน่ะไม่เหลืออะไรเลยใช่ไหม ทอดปลาเบิด บ่รู้
เบิด เอ็งจงลาบ่หายงามให้นี่เด้ ตามดูฮะ
สากกระเบืออยู่ในไส โขกงม กระโตกงม ทางหลังแม่ทางหลัง
ที่ที่นั่นเด้นะ
เด้น่ะอื้อพี่น้องเอ้ยหาสาก เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
บ่ต้มไข่สิเฮ็ดหยังนี่
ไม่ใช่นะ
ฮะ
เออ
เอาเอาเอาไว้อันไข่หนึ่งบ่ข้าวสารอะไรสิกินที่เหลือน่ะ จัด จัดไปก๊อตปอกไข่เดี๋ยวนี้ สองสี่หกแปดโอเคเอาไปหก
ข้าวกุ้ง
แม่ตามไวๆในผู้บ่าวน้อยหิวไวๆ
เลยซอยมันอันลงเนี่ย ซอยมันน่าเลยลง
ต่อหยัง ก็บ่ทรงแซ่บได้อีแม่นี่
แซ่บได้ไหมตามแต่เก่า
แม่อย่าฟ้าวเลยเด้อแม่เด้อค่อยๆเด้อแม่
งานน่าจะสิ
ถ้ากินตำบักหุ่งกันเด้อลูกผู้บ่าวน้อย
บ่ชอน
โดย
คนละเห็นอันนั้นอย่างดี อัน
โอ้ยจะแม่นสะดีโผล่มาจากทางใดเกาะอันนี้นะบ่
ฮะ อัน
มาอยู่แต่เวียงแต่เว้นกับบ่อยากข่าวเห็นผู้บ่าวน้อยมาเท่านั้นแหละ อืม
ค่อยว่าค่อยเห็นแบ่อยู่แบ่สองตัว
เนาะ
แบ่น้อยนะ
ก็เรื่องเลขบาทนี่พี่น้อง
เออ
ธุรกิจ
ข้ามาเทิงคือประชาบอก
อ้าวภาษีหูของนางบ่ได้อันนี้เนาะ โอ้ย แม่มาโทษเฮาอีกเข้ามาแต่เฮิงคือบ่แซ่บบอกว่าซั่น
โอ้ยแต่รับมาเอ้ย กูเลยนอนจนเมื่อยอยู่นะฮะ
นอนจนเมื่อยก็บ่อยากบอก
อ้าวอีแม่ อย่าโพดแล้วว่าแล้วนอนจนเมื่อย
บ่ได้เห็นได้จะพากันมาทางนี้มานะ
อ้าว กินกันอิ่มแล้วก็มาตัว
อืม
อืม
กินน้ำต้มดอก นานเพิ่นขืดแล้วได้บาทนี่แม่เอ้ย
เออนี่ฮะ
ขืดแล้วได้
เข้าใจผิดแต่ว่า
ขืดไปทุกที่ทั่วแดนเลย เอาลงท่อนแม่เส้นมานาน อ้าวเส้นก็บ่มีบ่บาดนี้ เออพอดีแม่ลงมาเลยมักนาวก็มาแม่
นะ
ปาดจวดเลยแม่
อ่ะไปโลด
ตามเบิดแม่ตามเบิด
ตามไปเลยเนาะเดี๋ยวหลายคนกิน
อันต้นเอ้ามีดเขาตกบ่น่ะ
บ่มันขีดน้อยๆอันนี้
อืม ตาลูกหมดแล้วนะ มันจมจมหวาน ปาดบีบลงเด้อกันนะ ในกระยามบีบลงโลก
แม่ใหญ่สอนตำบักหุ่ง
ตำหงพี่น้อง <laughs> เลิกดื่มถึงคืนจะตำหงสู่ผู้ว่าน้อยกินพี่น้อง
สี่ทุ่มกว่า ผู้บ่าวน้อยแตกหนีเบิดแล้ว
เมื่อแล้ว เอาไปกินซะบ่
เขาบ่อยาก เขาบ่อยากฝีมืออีเฒ่าบ่จัก
จะเด้
โอ้ย สูได้กินฝีมืออีเฒ่าสูสิติดใจ
แม่น แม่นยัดเสียหนายันเห็น
คันสูได้กินอีเฒ่าสูแฮ่งก็สิติดใจคัก สูสิลืมบ่ลงพู้นแหละ สู
ว่าน้อยเอ้ยสิพาไป
อืม
นั่นเด้
เห็นว่าเฒ่าอย่าจะพาว่าติ
เห็นพระคมเหียนบ่
อืม
จองเลยลุง
พี่จอง อือ
มากู
อีหวันเจอผู้บ่าวน้อย เอ้า ไผใส่เสื้อสีฟ้าน่ะ ไผวะ
มาสี่หนึ่งสี่สองเจ็ดเกินเอา สองเจ็ดเกิน
สี่หนึ่งสี่สอง เจ็ดคืน
เออมันตีบ่ได้เข้าไอ้เผาพวกมึงก็หลอกกันยังไง น่ะบ้านนี้เขาเลิก
ลงคลองแหละทางน่ะ ไปรินเหล้าลงพื้นลงคลองแหละ เออ
โอ้ยเอามาใส่นี่สองพันหัว
เอ้า
หาแว่นดำไม่ซีโอเลยแหละ
ใช่ อีซีก็มาบ่ อ๋อ
ที่แรกว่าซื้อมาเอาแล้วจะช่วยบ่ให้เมื่อ
เจ้ได้จักคนแล้วเดี๋ยวนี้ นั่งลุ่มรอบสองสามได้จักคนแล้ว
ยังไม่มีเลย
ไปไม่ชูผู้ใดสิไปนำเจ้นั่น
ใส่แว่นดำซีโอเลยแหละ
เฮ็ดหยังเฮ้ย
ขอทานเลย
โอ้ตายโลดบัดนี้กู
เขาย่านพยานคนมีเงิน
บ่บ่
ระวัง
หือ
เขาย่านพยานคนมีเงิน
กินอีแม่
ทำมากินบัดนี้
ลุยเลยแม่ฮาว
มกหน่อไม้กาบไปบ่นี่
เออ
กาบพูดบ่ทั้งขวด
ขวดแล้วนะทีมเออ
พี่น้องห้าทุ่มพี่น้องยังบ่ได้นอนยังมานั่งกินข้าวก็บวมบวมบวมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอโทษครับ
ฮะ อีตายเน่ามึงอีหนวดบ่นี่ ใส่อีหนวดอยู่ใส่
อีหนวดอันนี้อีหนวดแน่
อวดมึงนะคอแล้วมีหนวดเดียว
ไป
เราบ่หาย
มาแล้ว
สายมันอยู่ในสาย
เจ็บอยู่บ่หมกกัน
เดียวกันแซ่บอยู่แซ่บ
แทบ เดี๋ยวกู มาโยนไข่ใส่กูเสย
อืมเบื่อรับไปนอนสบายดีปะลูก สบายดีปะลูก
นายสายเจหนวดอยู่สาย
สบายดีบ่สบายดีบ่
แม่ลงไปจัดการแม่ แม่สูตรหนึ่งได้แม่เด้อ
เอาไปจุดบ่
ได้แม่ได้มาแล้วอันซาบาทแม่เอาร้อยหนึ่งแม่ ลูกสิออกสูตรหนึ่งนี่
เอาเรื่อง อืม โอ้
ไปถ่าเอานะให้แม่ถ่าเอาอันนั้นมันเจหนวดนะ
นายนอนนี่บ่ได้แล้วบ่ห่ม
ได้แล้ว
ยังมีอยู่ ยังมีกับผ้าห่มในอู่ทำมาก็ได้
นั่นอยู่แล้วไปนอนกับปลามอน
เพื่อใครอยากได้นะในอู่มาทำ
ตาเอ ตาเอ ตาเอ
น่านอนอยู่บ่ครับ
สิบ่นอนแต่มื้อนี้นะ
หนักงึกหัวใจ
ปะ มานอนเนาะ โอ้ยบ่บ่บ่อันนั้นไปหานอน เบิ่งลาบเป็นนี่ผู้ใดลาบวะ ได้แล้วไป
ไปไม่ได้
ว้ายรู้สึกมากินกูสี่สูตรกูบอกอย่านะ
บ่ยังนอนบ่ล่ะ ยังบ่ ยัง
อืมเฮ็ดใส่เจ้านะ
เฮ็ดใจ
เฮ็ดใจลูก
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานดูล่ะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานใช่ไหมใหญ่ดู
บ่บ่ได้นอนข้าง
เดี๋ยวจะลูกเสียตาเด้อ
น้ำมันตัวใดสิ
เอาไข่นะให้ไข่ไข่
เดี๋ยวได้ไข่ไปแล้ว
ใครก็ได้ได้ใครค่ะ
อ้าวมันมันหูอยู่รถอีแม่เนาะเอากุญแจไปนะ
เอารถแม่บ่
มันก็หูแล้วมันมันขับไปอยู่
อืม
กดนั่นแหละสิหุ่น
อ๋อ
อืมกดว่า
มาทำกอดป้าป้า
กับบักหวน
คือกระแจน้ำแม่มันป้านั่นล่ะ
กระแจน้ำลูก
อืม
เงาอีกแล้วสิ
อืม
อืม
เรื่องพายเพิ่นก็ได้แต่บ่เนาะภายในไหมหรอจ้ะ
แม่ลูกสาวอีแม่เขาไปนอนแล้วบ่นี่
อ้าวปอดบ่
แม่บักเทน
คือว่ายังอยู่ผู้อันน่ะน่ะ
ไส
แม่เทศได้ เด็กขนาดน่ะเสือแดงๆเงี้ยจะรู้ว่าล่ะ แม่ลูกเอาเงินมันติ
เงินหยัง
โอ้ยเอาเงินเข้าไปซื้อนั่นเด้ปานนั้นอีหนวดนั่นปานนั้นแม่เทศไหน
อืม
น่ะเสือแดงน่ะ
เขาไปทำแล้วมันบ่ยอมบ่แม่
อืมมันบ่หายมา
เขาไปทำแล้วมันบ่ยอม
มันบ่หายอีหนวดก็ไปซื้อ
อืม อืม
กระจกไปบ่พลาดได้แหม กลับไปยืนมันไปเซ่
อืม
ไม่ใช่ลูกไปส่งครับอ่ะ
ลงไปโลด เอา พ่อใหญ่อ้อยที่นอนนะหั่นน่ะก็ดอกผู้ใด พี่น้องนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามกลางคืนนะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาก็สิทำบุญสังฆทาน อืม สังฆทาน วันเวลาผ่านไปไวอหลีเนาะแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ วืดๆๆๆๆ เราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนอีแม่ เอ้ย อีแม่ว่าซั่น <laughs> แนมไปเห็นอีแม่เพิ่นเลย หลุดปากว่าอีแม่ อีแม่ฮอดพู้นแหละ พี่น้องอีแม่ฮอดลุ่มเลยพี่น้อง
เอาบาดนี้เดี๋ยวมาหำ เอาเว้ย เดี๋ยวมา
แม่ข้อยฮอดพู้นแล้ว โอเคพี่น้อง ขอบใจหลายๆเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆ ตอนนี้บ่ได้สอนแล้วนอนเฉยละ